มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งลดเยอะนะครับผม หมดปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้ หรือเติมแล้วรู้สึกไม่คุ้มค่า ติดต่อตามรูปที่แสดงหรือลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ รีบเติมแล้วก็มาตีบอสรุ่น Shiny ด้วยกันนะครับเอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ มาผมนะวันนี้นะฮะเป็นวันพุธอีกแล้วนะฮะก็ Raid Hour เหมือนเดิมนะครับผมก็ช่วงนี้เนาะอย่างที่บอกไปในคลิปที่พูดถึงกิจกรรมนะก็เรจิล็อกขึ้นเป็น Raid Hour นะครับในวันพุธนี้นะสำหรับพุธหน้าก็จะเป็นเรจิสตีลใช่ไหมนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นเรจิไอนะฮะโอเคมาว่ากันวันพุธนี้กันก่อนนะครับรอคนชวนแป๊บหนึ่งนะเรจิล็อกนี่ใช้ได้นะทุกคนผมเคยใช้ตีบอสล็อกเก็ตให้เห็นอยู่นะครับผมก็ผมใช้ตัวนี้นะฮะแล้วก็ใช้ท่า Lock On กับ Stone Edge นะอันนี้คือดีมากๆนะครับผมก็ใช้ได้เลยนะตัวนี้ขนาด 93 แต่ผมปั้นเต็มแล้วนะทุกคนก็เคยเป็นลูกรักผมเมื่อก่อนนะ <laughs> นะครับเห็นในหลายๆคลิปน่าจะเห็นอยู่นะครับผมโอเคมาเรามาหา Shiny เพิ่มกันจริงๆผมมีแล้วนะทุกคนนี่เรามีครบแล้วนะครับผมน้องกระป๋องนะฮะน้องถังขยะนะครับผม <laughs> โอเควันนี้ตีป๋องหินกันนะครับผมป๋องหินนะโอเคครับทุกคนมาแล้วฮะตัวแรกนะครับผมมาดูกันว่าผมจะได้ Shiny หรือเปล่าถ้ามันมามันจะมาตัวแรกทุกคนตามสไตล์ของช่องเราแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าไม่มาตัวแรกนี่นะครับอย่าไปหวังมันเลยว่ามันจะมานะฮะ6คนนะวันนี้ตีเรา6คนนะตี4ตัวนะครับวันนี้คุยกันแล้วนะตัวนี้เป็นธาตุหินนะครับผมใช้ได้หลายท่านะฮะเอ๊ะเหล็กมันชนะหินเหรอทำไมผมยังลืมอยู่เลยทุกคนถึงกับต้องเปิดชาร์ตดูเลยทีเดียวเหล็กมันชนะหินจริงด้วยนะครับผมแต่เหล็กแพ้ดินใช่ไหมใช่ดินชนะหินชนะเหล็กนะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยครับผมตัวแรกนะฮะคือเตือนไว้นิดนึงนะครับผมตระกูลแก๊งกระป๋องเนี่ยสามป๋องนะไอ้กระป๋องหินกระป๋องน้ำแข็งกระป๋องเหล็กเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะอึดนะครับผมต้องใช้คนลุมนิดนึงนะครับทำไมมันหายไปคนหนึ่งเข้ามาครบไหมครับเนี่ยเมื่อกี้ยัง6คนอยู่เลยนะฮะนี่ทุกคนดูสินี่ขนาดมีเลเวลเยอะๆหลายคนนะทุกคนยังหนักเลยครับผมตีลงยากมากนะครับผมสั่งกระป๋องขอเตือนนิดนึงนะจะหาบอสกันก็เอาคนลุมนิดนึงนะครับบานะตัวนี้ผมเหมือนจะอัพเต็มเหมือนกันปะเนี่ยอัพเต็มมั้งครับเพราะว่าส่วนมาก IV 100ผมจะอัพเต็มนะตัวนี้ก็อัพเต็มนะแล้วท่า Solar Beam ด้วยนะเป็นท่าที่เหมาะสำหรับตีบอสนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ค่อยเข้าเลยนะโอ้โหลงยากมากเลยอ่ะมันจะตายไหมครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโอ้โหทุกคนครับตอนนี้ผ่านไปประมาณครึ่งหนึ่งของมันแล้วนะเลือดมันลดไปครึ่งหนึ่งแล้วครับแต่เวลาเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งใกล้ๆครึ่งอ่ะทุกคนมันโหใช้เวลาเยอะมากเลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะต้องออกไปรีจอยแน่นอนนะครับผมมันจะไหวไหมเนี่ยขนาดเอาตัวชนะทางมาเลยนะครับผมน่าจะเหลือประมาณ100วินะผมว่าตัวนี้ boost มั้งครับทุกคน2230ใช่ไหม CP boost นะขอ boost 100หน่อยสิ ลูกรัก <laughs> อดีตลูกรักต้องพูดงี้นะคือเป็นตัวที่ดีอยู่นะทุกคนต้องใช้ท่าแบบที่ผมใช้นะครับผมท่าแรกเป็น Lock On นะเพื่อให้เราสามารถโหลด ulti ท่า2ได้ไวขึ้นนะครับถือว่าดีมากๆนะผมเป็นตัวที่เผาเกาะได้ดีมากนะบางทีมันเคยโซโล่เลยใช่ไหมผมจำได้อยู่นะเอาตัวเดียวฆ่า3ตัวเลยเพราะว่าท่ามันเร็วมากครับผมปกติท่า2ที่เป็นท่าหลอดยาวมันจะช้าใช่ไหมทุกคนแต่พอดี Lock On เนี่ยมันทำให้โหลดไวไหมมันคือแบบท่าออกถี่มากนะรู้สึกเลจิมันจะไม่มีท่าหลอดเล็กนะทุกคนถ้ามันมีท่าหลอดเล็กมันน่าจะโกงมากนะผมแบบมีท่าหลอดเล็กอะและใช้ท่า Lock On อีกโอ้โหมันจะปล่อยท่าแบบรัวๆแน่ๆเลยครับโอ้โหทุกคน100 วิก็ไม่ได้ครับผม โอเคมาลืมดู CP นะครับมัวแต่คุยกันนะว่ามันนานจังเลย <laughs> ใช้ดีจงมาใช้ดีจงมาใช้ นี่ใช่ปะโอ้โห แต่ต่ำมากเลยทุกคน ใช้นี่ครับผมแต่มันต่ำเกินไปหรือเปล่าเอานี้ไปเลยจะได้เพิ่มอีก1เม็ดนะครับลูกอม อย่าโยน X เลยสิ ไม่ได้โยนนานมากแล้วทุกคนวงเมื่อกี้เหมือนจะเล็กไปหรือเปล่า โอ้โหไม่เอกด้วยอ่ะ Shiny ตัวแรกบอกแล้วถ้ามันมามันจะมาตัวแรก <laughs> โหต่ำมากทุกคนเพราะว่ามัน2230ใช่ไหมครับผมนี่21เองครับ โอ้ก็ยังพอได้นะทุกคนก็สูงอยู่นะแต่ไม่ได้ใช้ครับผมเรามี96อยู่มาที่ดีที่สุดของผมเหมือนจะเป็น96นะครับผมนี่มี96นะครับเทรดมานะครับผมแต่ว่าขี้เกียจปั้นนะทุกคนได้นี่ด้วยติด lucky ด้วยปั้นคุ้มนะฮะแต่ว่าต้องใช้ลูกอมเยอะนะครับผมไม่อยากเอาลูกอมไปลงทุนนะเพราะว่ามันไม่ได้เก่งขนาดแบบจะดันแล้วอะเรามีตัวหนึ่งก็พอแล้วทุกคนฮะโอเคฮะเดี๋ยวรอบอสตัวต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับผมตายไป5ตัวเลยนะทุบก่อนชุบก่อนรอสักครู่หนึ่งนะครับมาทุกคนตัวที่2นะครับไปเลยผมเตรียมบัตรไว้พร้อมแล้วนะครับรอบนี้นะครับผมอย่าลืมนะทุกคนวันที่6นะครับผมวันอาทิตย์ที่6นะครับอย่าลืมไปจับเจ้ากาเบียสกันนะครับผมจีเบิลนะฮะมันเป็นตัวที่น่าล่ามากๆนะครับผมและ EXP คูณ3ด้วยนะเป็นอะไรที่โคตรน่าเล่นเลยนะครับผม Community Day เนาะก็อย่างที่บอกนะใครจะออกไปเล่นข้างนอกนะก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับใส่มาสก์พกเจลล้างมือนะครับไม่ไปอยู่ที่แออัดนะครับผม Social Distancing เลยนะครับเว้นระยะห่างอะไรกันดีๆนะครับผมนะคือตอนนี้เลจิมันขึ้นเป็นบอสถูกไหมครับก็ผัดกันเกิดเนาะอย่างที่ทุกคนได้ตีกันไปแล้วนะก็จะมีช่วงสัปดาห์หลังจากกลางเดือนไปทุกคนหลังจากวันที่17ป่ะยังจำปฏิทินไม่ได้เลยเนี่ยเพิ่งทำคลิปไปเอง <laughs> ดูปฏิทินสิบอสอยู่ถึงวันที่17ใช่ไหมครับผมหลังวันที่17อะทุกคนยังไม่มีการประกาศบอสนะฮะยังไม่รู้เลยจะเป็นตัวอะไรนะครับแต่ผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นเลจิกิการ์ดนะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะจะเป็นตัวไหนกันแน่นะแต่คือเป็นเลจิกิการ์ดเนี่ยเป็นไปได้สูงมากนะเพราะว่ามันน่าจะถึงเวลาทุกคนมันผ่านมาประมาณ2ปีแล้วใช่ไหมครับผมหลังจากที่เลจิกิการ์ดปล่อยมาครั้งแรกนะฮะใช่ปะ2ปีแล้วปะนะครับผมครั้งนี้นะน่าจะมาพร้อม Shiny ได้แล้วนะครับผมถึงเวลาของมันแล้วนะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะครับถึงสิ้นเดือนอะไรประมาณนี้ครับผมได้2อาทิตย์ต่อกันก็น่าจะโอเคปะไม่งั้นก็จะมันจะฝังลมๆแรงๆไปนิดนึงผมคือเลจิอะไรอะเลจิเด็กโตอะไอ้ธาตุสายฟ้ากับดาโก้ครับผมอันนี้ก็มีโอกาสได้นะแต่ว่ามันจะมาไวไปหรือเปล่านะแต่ก็โปเกมอนโกนะเอาอะไรมากไม่ได้นะผม ถึง gen 8จะเป็น gen ที่อีกนานถึงจะมาก็ยังเอามอน gen 8ที่เป็นร่าง Galar form นะก็ยังมาโผล่ในเกมได้แล้วใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่ว่าอันนั้นมันก็เป็นแค่ร่างไง ก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะทำไมรอบนี้ไวมากเลยอ่ะทำไมคนนึงมันทำให้แบบไวขนาดนี้เลยนะฮะงงมากๆเลยหรือว่าเข้ามาไม่ตีกัน <laughs> เข้าไปรอล็อบบี้วะนะ <laughs> เอา Shiny มาต่อกัน2ตัวสิให้สมเป็นลูกรักของเราหน่อย <laughs> อันนี้ต้องใช้ท่าต่อสู้นะครับผมต่อสู้ชนะหินใช่ไหมครับใช้ Focus Blast ครับ Focus Blast มันตีเหล็กแรงไม่ใช่เหรอทุกคนเขาเอา เมทากอสมาให้เราเต็มเลยฮะทำไมมันเมทากอสมาให้อ๋อมันเป็นพลังจิตทุกคนต่อสู้มันตีพลังจิตไม่เข้าใช่ไหมฮะแล้วก็ไปหักล้างก็ตีเป็นธรรมดาพอดีอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว <laughs> เป็นเหล็กที่ไม่แพ้ต่อสู้นี่เองทำไมผมไม่ดูอีกแล้วว่า CB เท่าไหร่ไม่เป็นไรมันลุ้นกันอย่างนี้ดีแล้วฮะ Shiny จงมา Shiny มาตัวที่2ต่อกันบอกมาเลยว่า Regirock เนี่ยลูกรักใช้ ไม่ดีครับ2181ไม่ดีเลยครับผม คนรอนะฮะเราใช้เป็นบริทองเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวไว้ตัวสุดท้ายนะผมจะสอนจับนะนี่มันจะเล็กไปทุกคนมันน่าจะขอบหินตรงนี้พอดีฮะเนี่ย ขอบหินตรงนี้น่าจะได้แล้วน่าจะประมาณนี้ผมเดานะ ปั๊บได้อยู่นะครับผม เมื่อกี้เก่งๆนิดนึงปลาครั้งแรกนะครับผม <laughs> นึกว่าจะติดลูกแรกเลยเหมือนไชนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค มันไม่ต้องเล็กถึงขนาดรอบแรกที่ผมล็อกแล้วผมดูจากนี่ได้เลยทุกคนไอ้ตรงหินที่มันเป็นสีแปลกๆเห็นป่ะข้างล่างครับผมซ้ายมือนะฮะ ซ้ายมือที่เราเห็นนะครับผมหินมันเป็นอย่างนั้นผมล็อกไว้ตรงหินนั้นพอดีเลยนะเมื่อกี้ฮะแล้วโยนก็สบายๆนะทุกคนไม่ได้เก่งขนาดโยนเหมือนไอ้พวกตระกูลยักษ์อ่ะโหโยนโคตรยากเลยนี่ยังบ่นมาถึงคลิปนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> เป็นภาพจำเป็นเดือนเลยนะผมตียักษ์ใช่ไหมแล้วยักษ์ร่างสัตว์มาอีกอ่ะโอ้โหโยนโคตรยากเอาไม่ถึงเฉยเลยฮะ โอเค โอ้ดื้อนะเนี่ย17บอลใช่ไหมเมื่อกี้พลาดไปบอลหนึ่งละเอ้าวงเดินทุกคน สังเกตขาตัวนี้ขาซ้ายที่เราเห็นเนี่ยมันจะลงพื้นพอดีนะฮะปุ๊บเราโยนไปนะครับผมจังหวะนี้คือดีนะพอก้าวกลับไปเราเริ่มจะโยนได้แล้วเพราะมันเอาไปลงพื้นปุ๊บเนี่ยบอลถึงพอดีครับ นะ พอเขาเริ่มกลับไปนะได้นะฮะเดี๋ยวไว้สอนจับอีกทีนะท้ายคลิปนะผม ติดได้แล้วเสียเวลาใช้เบอร์รี่ทองเลยนะเนี่ยโอ้โหทุกคน ที่เข้านี่ก็ X ตลอดเลยนะอุ้ยสูงไปแล้วฮะเพิ่งบ่นเองว่า X ตลอด <laughs> ทำไมเวลาพูด X ปุ๊บหลุดปั๊บเลยวะอะไรกันเนี่ย โอ้โหมันวงเดินทุกคน ไม่ควรจะโลกนะครับคือแบบต้องรออ่ะต้องรอจริงๆเมื่อกี้คือผมเพิ่งโยนเบอร์รี่ไปแล้วผมจะโยนเลยไงไม่รอไงครับมันก็เลยวงเดินนะ โลกเกินไป โอเค ติดได้แล้วเสียเวลาดื้อจังเลยตัวเนี้ยพอแล้วโอเค ติดสักทีตัวนี้ไม่ดีเท่าไหร่เนาะบางคนเขาก็เล่นได้แล้วนะทุกคนแต่ผมไม่เอา <laughs> ทั้งทีขอ96ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ดีกว่าตอนนั้น93พอดีมันเป็นตัวที่ดีมากแล้วดีผมยังไม่ค่อยมีตัวตีล็อกเก็ตเลยก็เลยดันสุดไปเลยทุกคนสังเกตด้วยนะว่าผมเดินเป็น buddy ครบแล้วด้วยครับได้ริบบิ้นแล้วอะนั่นคือปั้นจริงจังแล้วตอนนั้นนะฮะครบแล้วเนาะโอเคฮะรอตัวต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับอีก2ตัวรวมตัวนี้ด้วยนะครับผมเอา Shiny มา2ตัวสิในคลิปเนี้ย ขอ Shiny 100บ้างได้ไหมเราเพิ่มเลือดแล้วเนาะโอเคครับเพิ่มเลือดแล้วช่วงนี้ยาผมเริ่มล่อยหลอลงไปเยอะเลยทุกคนเห็นไหมแต่ว่าบอลผมแบบดองไว้เยอะมากผมกะจัดเต็มเจ้าจีเบิลเลยนะฮะว่าจะเล่น6ชั่วโมงเต็มนะครับรอบนี้นะผมอยากได้ XL Candy 200 กว่าอันนะ6ชั่วโมงเนี่ยเอาให้ได้ผมอยากจะรู้ว่าเป็นไปได้ไหมหรือเปล่านะอย่าลองดูนะครับผมทำไมไม่เอาเมตากอส100ไหมผมอ่ะตัวนี้มันอัพไว้เยอะกว่าเหรอไม่สิตัวนู้นน่าจะดีกว่าด้วยเดือนนี้ถือว่ามีบอสค่อนข้างหลากหลายนะทุกคนก็ดีนะครับผมแต่ก็นั่นแหละทุกคนก็น่าจะรอลุ้นบอสหลังจากเจ้าเลจิกันนะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะทุกคนเพราะว่าเลจิเรามี Shiny หมดแล้วไงก็มาเล่นลุ้นดวงตัวเองไปพลางๆก่อนนะครับไม่ต้องมาเยอะนะเดี๋ยวดวงหมด <laughs> นะเดี๋ยวรอบอสตัวต่อไปนะทุกคนก็เดี๋ยวฮาโลวีนปีนี้ใช่ป่ะผมก็ต้องล่าดาร์กไลน์ให้ได้ตอนนี้ดาร์กไลน์ผมยังไม่ได้ Shiny เลยทุกคนล่าไปก็เยอะนะแต่ก็นั่นแหละฮะดาร์กไลน์จะไม่เยอะเท่าเจเนเซกนะผมเจเนเซกล่าไปเยอะกว่าเยอะมากเลยนะครับผมโอเคครับผมเวลาดีขึ้นนะครับหลังจากเป็น6คนนี้เวลาไวมากเลยครับเกือบจะไม่ทันรอบแรกนะครับงงมากๆเลยฮะหายไปคนหนึ่งแล้วไม่ได้ตีคนหนึ่งหรือเปล่าครับไม่งั้นมันไม่น่าจะใช้เวลาเยอะขนาดนั้นนะครับผม5คนมันก็ต้องไวกว่านั้นนะทุกคนเนี่ย6คนมันไวมากเลยไหมฮะผมว่าน่าจะเหลือสัก100วิอ่ะน่าจะได้นะครับโอ้แต่รอบนั้นเหลือตั้งแต่50วิเองป่ะ40วิ50วิคือมันเสี่ยงเกินนะไม่เป็นไรได้ Shiny มาก็ดีแล้ว <laughs> โอเคแหละนี่ตัวนี้ตัว100ใช่ไหมทำไมมันไม่เอาขึ้นมาให้ตัวแรกครับผมเขาใช้ระบบอะไรจัดวะเดี๋ยวเดือนหน้าใช่ไหมฮะเดือนหน้าใช่ป่ะ Go Fest 2021 นะฮะกิจกรรมออกมาแล้วนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำชวนเรื่องกิจกรรมนะเดี๋ยวขอรอบอสเนาะเดี๋ยวรอบอสตัวที่จะประกาศในกิจกรรมก่อนนะว่าจะได้บอสตัวอะไรนะคืออ่านข่าวแล้วมันบอกว่าจะมีบอสพิเศษให้จับตัวหนึ่งคิดว่าเป็น Shiny นะแล้วผมก็เดาว่าเป็นจิราชินะผมเดาว่าเป็นจิราชินะเพราะว่ามันดูเข้ากับธีมที่เป็นดนตรีเนาะธีมที่เขาจับปีนี้คือ Music Fest อะไรประมาณนี้ทุกคนปิกาจูที่แบบใส่ชุดแบบดาราใช่ป่ะทุกคนนะคือเขาเขียนว่ามันจะมีโปเกมอนมายาป่ะหนึ่งตัวนะผมแล้วเขายังไม่ประกาศว่าตัวอะไรไงผมก็เดาว่ามันน่าจะเป็นเนี่ยแหละจิราชิ Shiny นะผมเหมือนรอบที่แล้วทุกคนที่ปล่อยไอ้มิวใช่ป่ะมิว Shiny ครับผมก็ถ้าเป็นเซเลบี้มันน่าจะยังไม่ได้ครับผมมันดูไม่ match กับไอ้ตัวนี้ใช่ป่ะแต่จิราชิอ่ะตอนที่เราทำ quest มันทุกคนจำได้ไหมเราต้องไปทำ quest จับมอนที่มีเครื่องดนตรีมาเพื่อปลุกมันหลับอยู่เห็นป่ะผมว่ามันเป็นไปได้ที่มันจะเข้ากับ Music Fest และธีมมันดูเหมาะสมกันนะผมอาจจะเป็นเทพตัวนี้ก็ได้นะใครจะไปรู้นะ เอ้าเราไม่ได้ดูอีกแล้วมัวแต่ชวนคุย นิ้วก็กดไปใช้ไม่นี่ครับผม 2-1 ไม่ถึง 2-2 เลยเหรอวันนี้ <laughs> 2193เหมือนจะดีกว่าทุกตัวที่เราจับมานะแต่ ขอขึ้น22ให้สบายใจหน่อยได้ไหม อึ๊บโอเค Excellent อยู่นะติดอย่างไว โอเคฮะแต่ว่านี่มันขึ้นว่ากาล่าเลยนะผมแล้วก็มีเด็กอยู่เท่านี้โอเคแหละถ้าเขาปล่อยเลจิไอ้2ตัวนั้นมาแล้วยังไม่ปล่อย Shiny ก็ไม่แปลกครับทุกคนเป็นไปได้ครับปล่อยมาคนก็ตีอยู่แล้วนะครับผมเลจิมังกรกับเลจิสายฟ้าใช่ไหมเป็นไปได้ทุกคนเพราะว่าเด็กกาล่ามันก็โชว์แล้วนะครับหรือก็ไม่แน่ เหมือนกันเพราะว่าไอตัวนี้ฟาเฟตนี่มันเด็กเก่าเหมือนกันถูกปะ เหมียวไอเนี้ยนี่ก็เด็กเก่าไอนี่ก็เด็กเก่า ไอนี่ก็เด็กเก่ามิสเตอร์ไมล์ไม่แน่หรอกนะครับมันเป็นแค่ร่างกาล่าเฉยนะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะรอดูต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับผมไปลืมชุบตัว เนี่ยทุกคนผมดองบอลไว้ทุกคน399ใบ <laughs> ดองไว้เพื่อโปเกมอนพัดเลยครับผมว่าผมเล่น6ชั่วโมงก็จริงแต่ผมน่าจะไม่ไหวที่จะแบบ6ชั่วโมงต่อเนื่องทุกคนน่าจะมีช่วงพักกินข้าวก็ให้บอลช่วยจับเอานะครับผมไม่ไหวนะแต่ก็ช่วงโฟกัสที่กดไข่มัน EXP คูณ3ไงทุกคนถ้าเรากดไข่แล้วยิ่งจับแบบมันจะได้ตัวละประมาณ 7,000 ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะมันเยอะมากอะมาแล้วเลยจีล็อกตัวสุดท้ายของเรานะครับเดี๋ยวท้ายคลิปถ้าไม่ใช่ Shiny เดี๋ยวสอนจับกันนะฮะดูกันว่าเขาอยากให้ผมสอนจับหรือเปล่า <laughs> ถ้าปล่อย Shiny มาแปลว่าไม่ได้อยากให้ผมสอนจับใช่ไหมล่ะถ้ามันเป็น Shiny ก็ไปดูต้นคลิปเอานะฮะตัวสุดท้ายท้ายสุดขอ100หน่อยโอ้ถ้าได้100ผมจะเอา100มาสอนจับเลยเหรอ <laughs> ก็ได้100สอนจับก็ได้นะแต่ว่าใช้เป็นเบอร์รี่ทองแทน <laughs> ขอไม่เอาสับปะรดสอนจับนะครับถ้าได้100นะครับผม <laughs> ถ้าดูไม่ทันก็ไปกอดูเอานะฮะอะไรอย่างงี้นะผมต้นคลิปก็สอนไปแล้วไงตัวนี้ก็จะได้เป็นแบบ100 Shiny อะไรอย่างเงี้ย2230เลขสวยๆจำง่ายๆขอ22บ้างก็ได้วันนี้นะเอาทำไมเหลือ5คนอีกแล้ว <laughs> มาดูกันเนี่ย5คนอีกแล้วครับผม5คนรอบนู้นเหลือประมาณเท่าไหร่4 ถึง 50วิใช่ไหมมาดูกันรอบนี้จะเหลือเท่าไหร่เหมือนเดิมเลยเนี่ยทำไมหายไปคนนึงไม่นะเอามาแล้วทุกคนสงสัยค้างหลุดนะไปรีเกมมานะครับผม มันมี quest Rocket ใช่ป่ะทุกคนแซปดอสนะครับผมที่บอกว่าจะมาวันที่1นะอันนี้คือผมยังไม่มาเลยทุกคนงงมากเลยมันยังไงกันแน่วะ quest มันเริ่มตั้งแต่วันที่1อะครับมันยังไม่มาเลยนะผมอันนี้คืองงจริงๆนะคือเราก็เข้าใจว่ามันจะมาอีกตัวหนึ่งไงจริงๆมันควรจะไม่มาแล้วนะทุกคน quest แซปดอสเนี่ยหรือมันเป็นสำหรับคนที่ยังไม่ตีหรือคนที่ยังทำ quest รอบที่แล้วไม่เสร็จปะมันเพิ่งมาเองแล้วตอนนี้เรามีแซปดอส3ตัวมอนเทส3ตัวอาร์ติโคโน3ตัวนะทันเดอร์ไฟเออร์ฟิเซอร์อย่างละ3ตัวมันไม่ควรจะมาตัวที่4อย่างเงี้ยทุกคนมัน <laughs> Shiny จงมา Shiny มา Shiny มาหน่อยเร็วใช่ ใช่ ใช่ใช่ไม่นี่ครับผมแปลว่าเขาอยากให้เราสอนจับโอละ21 21อีกแล้ว87ด้วย ก็อย่างที่บอกทุกคนนะครับล็อกบอลนะ นี่ครับทุกคนเห็นขอบตรงนี้ปะขอบตรงเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยเลยขอบมานิดนึงก็ได้ครับเพื่อความชัวร์นะครับผมและโยนบอลเนี่ยคือโยนแค่ครึ่งจอทุกคนแล้วใจเย็นๆแล้วก็โยนนะฮะแอนิเมชันอย่างที่บอกนะครับดูขาซ้ายที่เราเห็นนะครับผมตอนเขายกกลับปุ๊บเนี่ยเราโยนบอลไปตอนนั้นได้เลยครับผมจะไม่โดนตีกลับนะฮะโอเคมาควงบอลก็ ประมาณนี้นะครับผมแล้วโยนไปกลางจอนะครับ ปั๊บเนี่ยนิดเดียวนะครับผมประมาณเนี้ยผมโยนไปประมาณนี้นะครับผมลองกอภาพช้าๆดูก็ได้นะน่าจะประมาณนี้ครับผมมันอาศัยความเคยชินแหละแต่โยนไปเท่านั้นจริงๆนะถ้าใครอยากจับชัวร์นะครับติดง่ายหน่อยนะติดง่ายหน่อยไม่ใช่ชัวร์ด้วย <laughs> ติดง่ายหน่อยนะครับผมก็ใช้เบอร์รี่ทองนะฮะแต่ผมจะสอนจับก่อนนะแล้วก็ใช้สับปะรดก็จะได้ลูกอมเพิ่มขึ้นด้วยนะก็โอเคนะผมรอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาตีมาปุ๊บโยนไปนะครับผมประมาณนี้นะครับผมประมาณเนี้ยใครดูไม่ทันนะเปิด speed ต่ำๆนะครับผมแล้วก็กอไปดูเอาได้นะครับผมโยนสอนหลายรอบอยู่นะโอเคผมจะใช้สับปะรดต่อกันนะครับ ควงบอลโยนไปนะครับเอ้า สะท้อนเฉยเลยอะ เฮ้ยผมว่ามันก็จังหวะโอเคแล้วนะ โอเค ทำไมมันตีต่อเนื่องกันเลยอะนะครับทุกคนแปลว่าผมโยนช้าไปนิดนึงนะฮะมาเร็วตีบอล โอเค ฮะโอเค เห็นกันไหมฮะน่าจะเห็นกันนะผมก็นี่ก็ชัดสุดแล้วนะ ชัดไหมอ่ะชัดแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมไม่ถนัดไม่ใช่อะไรนะ ไม่ถนัดแล้วผมโยนไม่ได้นะทุกคน เกือบนะเกือบจะแบบหลุดแล้วเมื่อกี้นะฮะเกือบหลุดขอบแล้วครับผม โอ้โหยังไม่ติดเลยครับ เหลืออีกลูกหนึ่งนะครับผม มาลูกสุดท้ายที่เราจะใช้เป็นสับปะรดนะครับ โอ้โหสูงไปนิดนะฮะต้องเบามือลงหน่อยนะครับเกือบจะหลุดวงสองรอบแล้วสงสัยจะอยากกินเบอร์รี่ทอง Golden Raspberry นะฮะ โอเคต้องเบามือลงหน่อยนึง โอเค เบาลงหน่อยแล้ว <laughs> ไม่งั้นจะหลุดขอบแล้วครับผมสองรอบแล้วติดหน่อยเถอะขอร้องอย่างน้อยก็ได้ XL Candy อ่ะ มันคุ้มที่ติดอ่ะทุกคน ปุ๊บเอ้ยเด้งบอลว่ะทุกคนช้าไปครับ ช้าไปหน่อยครับตีต่อเนื่องเลยว่ะ โอเคติดเลยครับผมโคตรเท่เลยสะท้อนบอลแล้วแบบได้ <laughs> เท่จัดๆน่าจะมี EXP แบบโบนัสเนาะสะท้อนบอลแล้วได้อีก <laughs> โคตรเท่นะโอเค XL 4 อันเลยนะครับผม ดีจัดเลย CP มันเกลือนะครับผมแต่ว่าเราก็ได้ตัวที่เป็น shiny มาตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะโอเคสำหรับนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะขอบคุณ supporter ทุกคนด้วยนะครับผมที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับและใครที่พอมีกำลังนะครับผมอยากจะสนับสนุนช่องเรานะครับกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้เลยนะครับผมก็จะขอบคุณมากๆเลยนะใครที่จะกดเข้ามา support เรานะครับขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งด้วยนะแล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์ต้นคลิปนะผมใครต้องการเติมนะก็กดทักไปหาเขาได้เลยนะครับผมโอเคไปแล้วนะเจอกันครับสวัสดีอย่าลืมซื้อสติกเกอร์ไลน์ ปลาฉลามนี่ก็ของเรานะฮะ <laughs> ไม่ได้เป็นลิงแต่ก็เป็นสติกเกอร์ของเรานะฮะซื้อได้เลยนะ ซื้อไปเถอะ